ยอดเติมเกม Seven Knights ของกายหงิดตอนนี้ 901,468 บาทแล้วครับ เกมเปิดได้มาประมาณ 1 เดือนแล้วครับ เราเติมเกมมาจะล้านบาทแล้ว ทุกการเติมของเราจะมีแพ็คเด้งมาตลอดเพื่อนๆก็คงสังเกตเห็นกันได้ ว่าผมเนี่ยจะชอบเลือกอัศวินบวก 5 ตลอดเวลา ทุกแพ็คที่เด้งมาเลย และกาชาที่เราเปิดกันอย่างบ้าคลั่งเป็นหมื่นๆโร มันเลยทำให้เรามีตัวเกลือบวก 5 606 ตัว ลั่นจัดเป็นอัศวิน 5 ดาวบวก 5 หมดเลยครับ พวกตัวเกลือ เยอะจนแบบเลื่อนยังไงก็ไม่มีทางหมดครับทุกคนดูดิ ตัวเกลือ 5 ดาวบวก 5 606 ตัว กว่าจะเตรียมได้ขนาดนี้เนี่ยต้องใช้ทั้งเงินมหาศาล และเวลาในการฟาร์ม 24 ชั่วโมง 1 เดือนเต็ม อดใจไม่ผสมหาตัว Seven Knights เพื่อจะได้มาลุ้นไปพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ กดดันมากทุกคน เรามีตัวเกลือ 5 ดาวบวก 5 606 ตัวใช่ไหมครับ ต้องใช้คู่หนึ่งหรือว่า 2 ตัวในการผสม 1 ครั้ง เท่ากับว่าเราจะมีโอกาสผสมอยู่ที่ 303 ครั้งครับ และ rate ในการได้อดีต Seven Knights ตัวตึงของเราคือ 0.026% การันตีอยู่ที่ 200 ครั้ง ก่อนหน้านี้ผมผสมไปแล้ว 113 ครั้งก็เกลือมาโดยตลอด เท่ากับว่าถ้าเราเกลือเราจะได้อดีต Seven Knights เพียงแค่ 2 ตัวจากการันตี แต่ถ้าเราดวงดีเราจะได้ 3 ตัวบวกเติมมาจะล้านและขอให้เทพีแห่ง Seven Knights อวยพรให้กับผมด้วย ฝากทุกคนกดไลค์เพื่อส่งเสริมดวงกับกายหงิด ขอบคุณครับ นอกจากผสมแล้วผมยังเตรียม
อ้าวหนูทดลองนี่
วัตถุดิบในห้องทดลองเมลครีนั่นแหละครับมันบอกว่าเราเป็นหนูทดลอง อันนี้คือตัวผานเงินชั้นยอดเลยครับ เราต้องเอาตัวทองมีดาวใส่เข้าไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวทองธรรมดา 4 ตัว ปับปับจะได้ระดับ 16 เพื่อมาลุ้นในการเจออดีต Seven Knights 0.5% ทุกคน และถ้าเจอ 0.5% แล้วเนี่ย ต้องไปลุ้นอีก 8.88% ว่าจะออกมันไหม ถ้าเราดวงพอได้อะแบบปานกลางอะดวงแบบมนุษย์ปกติทั่วไปอะวันนี้ทุกคนจะต้องเห็นอดีต Seven Knights จุติใน ID กายหงิด3ตัว ถ้าดวงดี 4 ตัวได้ ถ้าอภิมหาโคตระดวงดีดวงดี 5 ตัวมีให้เห็น แต่ถ้าดวงเกลือ เราจะได้เห็นแค่ 2 ตัวจากการันตีแค่นั้น ผมขอ 3 ตัว ผมขอแค่นั้นเว้ย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน เจอกันที่ผสมก่อน เริ่มเลยนะทุกคน ทีละ 10 ตัว บับ มา โอ้เชี่ยนี้ผมแทบไม่ลุ้นเลยว่ะ ไปอีก 5 ครั้ง บับ ไม่มาอย่าว่าแต่อดีต Seven Knights เลยแชท มึงตัวทองธรรมดาผมไม่ ก็ยังไม่โผล่มาให้เห็นไม่ได้ตัวม่วงโง่ กูว่าเข้าการันตีแน่ๆทุกคน 138 ทับ200เลยทุกคน มันจะเข้าการันตีแล้วเชี่ยเข้าการันตีแน่เลยอ่ะสักครั้งได้ไหมอ่ะที่ผมดวงดีกับอะไรแบบเนี้ยสักครั้งได้ไหมอ่ะสักครั้งไม่ได้จริงเหรอเกมเฮ้ยสายฟรีบางคนมันผสมแค่คู่เดียวรอบเดียวได้นะเว้ย มึงฟังชัด
ซูเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้วจ้า
ตัวทองธรรมดาทุกคนเอมิเลียเนี่ยขนาดเอฟเฟกต์ของอดีต Seven Knights มันเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลยอ่ะแต่กูก็ตื่นเต้น เฮ้ย
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
โอ้โหเอ้ยเมียวหน้ามึงอ่ะ เฮ้ยแชท
ตั้งสติให้ดี
เฮ้ยสีเข้าการันตีทุกคนอีกแค่นิดเดียว ให้เก็บความพยายามกูหน่อยน้องชายเจมพยายามมานานเรียบร้อยฮะทุกคน การันตีแรกโดนว่ะโดนครับ เต็มข้อรอดเต็มตีน199การันตีครับไม่เป็นไรกายหงิด ไม่เป็นไรมึงยังมีโอกาสอีกการันตีนึง มาแล้วทุกคนการันตีไหนๆมึงก็โดนการันตีแล้วอ่ะกูขออดีต Seven Knights Pride ได้ปะ
จงเงยหน้าอย่างเต็มภาคภูมิธงแห่งเปลวเพลิงจะอ้ยู่กับเจ้า
เย้ เย มาเลยมาเลยจงไงไหนแต่ภาคภูมิมาเลย ขออีกตัวขออีกตัวภายเราซีสองคอมลั่น ขอได้ มันสั่งมาเบิ่ม
จงกลายเป็นเท่าธุลีข้าขอประกาศชัยชนะ
ประกาศเลยละกันเปลวเพลิงแห่งทะเลทรายพราย มาแล้ว อย่างน้อยได้ตัวที่เราอยากได้ มาอีก200ครั้งยังไม่โดนเกมทอดทิ้งขนาดนั้นไปต่อครับกรีดลั่นบ้านจริงนะถ้าผมไม่โดนการันตีอ่ะแม่งกรีดจัดอ่ะคือกาชาทั่วไปหรือกาชาตู้เลทอ่ะมันเอาเงินยัดไปได้เว้ยแต่อดีต Seven Knights มันทำไม่ได้ มันทำได้แหละ
พวกเรา
มันทำได้เติมยัดตัวละ 500,000 บาทถ้าไม่ฟาร์มอะไรเลยแบบยัดเพียวๆคือตัวละ 500,000 บาทก็คือให้มึงยัดมันเป็นสิ่งที่เงินแก้ปัญหาได้แต่ว่าต้องเป็นคนที่แบบมีรายได้วันละ500 ล้านอ่ะกูว่าถ้าจะมานั่งยัดตัวละ 500,000 อ่ะมาทุกคน เครียดกูเครียดกูเครียดมากเครียดชิบหาย ตอนหาดาบมืดแสงนีโนคุนี้คือแบบเล็กน้อยเลยอ่ะอันนี้ เครียดก็เยอะ เพื่อนๆเอาจริงๆนะอย่าว่าแต่อัศวิน O7K อดีต Seven Knights เลยกูยังไม่เห็นตัวทองระดับสูงเลยตัวทองระดับสูง rate เท่าไหร่วะอดีต Seven Knights ประมาณ 0.8 ส่วนตัวทองระดับสูงประมาณ 0.7% ต่อครั้งก็เอาเรื่องอยู่ rate แต่ก็ควรได้สักตัวนะเพราะเราผสมตั้ง400ครั้งไม่เคยได้เลย 0.7 ควรได้แบบ2ตัวแต่กูไม่เคยได้สักตัวผมว่าเนี้ยอย่าหวังเลยทุกคน ต้องเป็นคนดวงพระเจ้าจริงอ่ะมันไม่ใช่คนอย่างผมอยู่แล้วอะที่จะได้ก่อนการันตีอ่ะในการผสมอันนี้คือไม่ได้ตัดพ้อนะกูแค่มองในโลกของความเป็นจริงเว้ยมึงไม่มีทางได้กายหงิด แม่งไม่มีทางเลย rate แม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินใครที่ได้ก็ยินดีด้วยครับมึงคือแบบลูกรัก Seven Knights จริงๆนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรารอไปลุ้นตอนห้องทดลองเมลคีดีกว่าอันนั้นแหละมีทรง แต่ว่า ขาดเงิน มากๆทั้งเงินในเกมและเงินในชีวิตจริงอันนี้ในเมื่อเราไม่หวังอยู่แล้วเรารีบมุ่งสู่การันตีเลย ขอภัยแล้วกันอย่างน้อยการันตีอ่ะขอภัยอีกตัวหนึ่งภัยจะได้ C2 หรือไม่ก็อยากได้จูริสักตัวหนึ่งเอาไปทำทีม5ตอนเนี้ยที่ไม่อยากได้สุดคือพระแม่โรซี่แม้ว่าจะขาดอีกตัวเดียวจะเป็น C2 แต่ว่า meta นี้ผมแทบไม่ได้ใช้เลยทั้งที่ผมแบบทำทีมทุกทีมทีมเดททีมอึดพระแม่ก็ไม่ได้แบกขนาดนั้นมันตัวเนี้ยขอไพรไม่ก็จูริมันมีเหรอวะทุกคนผสม400ครั้งอะ แม่งไม่ได้อัศวินระดับสูงแม้แต่ตัวเดียวอะกูนี่ไงกูจะร้องไห้แชท
ได้เวลาออก
แค่มาหน่อย โอ้โหแม่งไม่มีสักตัวจริงๆทุกคน เติมมา900,000เลยนะเว้ยเกมนี่กูเกินขนาดนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ถ้าคิดจะมาปลุก
อย่างน้อยได้อัศวินระดับสูงมาตัวหนึ่งแต่เป็นยอนฮีฮะซ้ำ
เตรียมใจไว้ได้เลย
<laughs> ยอนฮีเรา400แล้วครับตอนนี้
ก็อยากเล่นต่ออีกหน่อยนะ
จ้า
แต่ถึงเวลานอนของทุกคนแล้วล่ะ
อย่างน้อยได้สักตัวหนึ่ง
นอนหลับไปตลอด
ไม่แย่แย่ครับไอ้แต่แค่ไม่ได้แย่มาก <laughs> โอเคจะเข้าการันตีแล้วครับมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชื่อของฉัน
โอ้โหทากะครับผม มาทุกคน การันตีผสมครั้งที่400ของไอดีกายหงิดครับ
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
โอ้โหโจ๊กเกอร์เปิดพูดมาว่าคุณจั่วไพ่ผิดใบสินะลางร้ายจัดใคร
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
หรืออย่างน้อยจูลี่ก็ได้ไม่เอาแม่
อยู่นี่แล้วดาบแห่งแสงซึ่งกำจัดความชั่วร้ายจะอยู่กับท่าน
อีกแล้ว ดาวเป็นแสงเปื่อย
ความพิโรธจงลุกโชนในนามขององค์เทพเจ้าข้าจะลงทันสิ่งชั่วร้ายเองก็ทำบาปอีกแล้วสินะ
วันนี้
มึงอะทำบาปไอ้ไม่ใช่กู จบแล้วทุกคน อัศวินศักดิ์สิทธิ์ผู้ปลีกวิเวกโรซี่ทีสองเป็นตัวแรก ตัวที่กูไม่อยากได้มากที่สุดโอกาสสุดท้าย
อ้าวหนูทดลองนี่
ของทดลองอันนี้ผมก็เตรียมของเตรียมทองมาเยอะผมมีโอกาสประมาณ4ครั้ง ขอแค่ตัวเดียวกูขอแค่นั้น เอาละครับ
เยี่ยมเลย
นี่คือตัวที่เราต้องสังเวยนะมันเป็นคอนเทนต์ late game อะสำหรับสายเติมน้อยเพราะว่าเราต้องเอาตัวทองระดับสูงตัวทองธรรมดามาทดลองอะทุกคนซึ่งถ้าเราเกลือมันจะหายไปเลยค่อนข้างโหดร้ายไอคอนเทนต์ห้องทดลองของเมลครีเนี่ย300,000ทองครับลั่นเลยครับ เอาละครับ ไม่มาครับผมไม่มาสักตัว ไม่มี O7K เลยห้องทดลองเนี่ยผมก็เพิ่งลองเป็นครั้งแรกเลยนะเพราะคุณผู้ชมนะผมไม่เคยเล่นเลยอันเนี้ยแค่พอศึกษาข้อมูลมาบ้างเราต้องใช้ 300,000 ทองในการรี1ครั้งจนกว่าจะเจออดีต O7K ซึ่งโอกาสออกมันคือ 0.5 3 ตัวก็ประมาณ 1.5% ทุกคน 300,000 ทองอ่ะ 1.5% อ่ะก็คือมึงตีไปเลยว่าตัวหนึ่งถ้าดวงปกติจะต้องเสีย20 ล้านทองอ่ะเดี๋ยวทองผมเติมเพิ่มแพ็กสัปดาห์มันรีแล้วยาวๆทุกคน ไม่มาครับอีก 300,000 ทองครับ โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ตกใจฟรีเพิ่งเคยเล่นก็บอกแล้ว <laughs> อีก 300,000 ทองครับ โอ้ยไม่มาเลย แชทไม่มาเลย ไม่มาจริงๆไอ้ ทองเราไหลเป็นน้ำครับทองก็เป็นเสมือนเงินจริงครับทุกคนเพราะเราเติมทองทุกสัปดาห์ไป ไป ไป แชทแชท ขอร้องโอกาสได้พรอย 8.8% ขอร้องขอร้องขอร้อง ได้มากูเลิกบ่นเลยอะไม่ดีว่าแชทกูไม่กล้ากดกูไม่กล้ากดแชทกดไลค์กดไลค์เพื่อผลักนิ้วชี้ผม ไออันนี้ถือว่าดวงดีนะเรื่องที่แบบหาสวิน O7K มาไวเพราะมัน 1.5% เนี่ยแต่ประเด็นคือ ทุกคนไม่กล้ากด 8.8% โอกาสคือ1ใน 11 ชีวิตมันต้องไปต่อวะ อ๋อยังต้องการทดลองเวทมนต์ศาสตร์มืดหรือไม่คำเตือนอัศวินที่ลงทะเบียนจะหายไปทั้งหมดกูขอสังเวยพวกมึงเพื่ออดีต Seven Knights Prime
เยี่ยมเลย
แชทไอ้กูกดดันมาก กูลุ้นมาก ให้ไฟแบบนี้ไม่เกี่ยว
จงเงยหน้าอย่างเต็มภาคภูมิธงแห่งเปลวเพลิงจะอยู่กับเจ้า
เย้ มาเลย
จงกลายเป็นเจ้าทุนข้าขอประกาศชัยชนะ
มาเลย วันนี้ไพ่เรา 4-2แชทไพ่เรา4-2 8.8% ใครกินทำได้ใครกินทำได้ โอเคกูเป็นคนเดิมปกติแล้วครับวันนี้ ถือว่าพลังกดไลค์วะทุกคนกูว่าใช่ใช่ก็แล้วกูไม่ได้ไลค์มันคลิปไอ้ แต่นั่นแหละขอบคุณแชทถือว่าวันนี้เราจะได้4ตัววะทุกคน3ตัวแล้วไปเลยยอนฮีถึงเวลาสังเวยมึงโอ้ผมรู้ว่าเพื่อนๆที่เล่นเซเว่นนะตอนเนี้ยหัวใจกำลังแตกสลายยอนฮีเลยนะเว้ยอ๋อเป็นดูทดลองอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับบางคนสุ่มกาชาเป็นหมื่นบาทเพื่อหายอนฮีตัวเดียวแต่เรากำลังจะสังเวยเธอ แต่นั่นแหละเรามองถึงอดีต Seven Knights สังเวยเลยครับ ผมดีใจมากทุกคนผมดีใจมากดีใจดีใจมากดีใจมาก อันนี้คือเรียกว่าดวงดีทุกคนให้ผมได้สัมผัสรสชาติดวงดีมั่ง โอ้ ไม่เป็นไรฮะทุกคนอันนี้ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
โอ้มึงอะไรประโยชน์อีก โอเคยังให้มา ยังให้มาแต่เมื่อกี้คือดวงดีมากนะสุ่มหา
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
O7KY ไม่พอยังทดลองสำเร็จได้ 8.8% อ่ะทุกคน กายหงิดลั่นจัดวันนี้ไม่มาเลยครับ
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
มึงอะไรประโยชน์ดิเอ้ยมึงมีประโยชน์มากมึงทดลองกูไอ้ ไพ่43เอาดีๆเอาดีๆไพ่43
เยี่ยมเลย
เอาดีๆขอร้องขอร้อง ที่แอนิเมชันเหมือนเดิมอย่าบอกนะ
เดินตามแสงสว่างไป เพื่อจะได้ไม่หลงจากทาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าได้คือแบบดวงพระเจ้าจัด ไม่เป็นไรได้ออรี่ครับอัศวินมีดาวมามึงมากูก็ย่อยมึงต่อครับ <laughs> แต่ออรี่ผมยังไม่42ผมอาจจะไปอัพ42ก่อนห้องทดลองขอเป็นพวกตัวที่แม่งเกิน42มาแล้วอย่างแทโอ มาทุกคน
เยี่ยมเลย
มันชิบหายมันมากเพราะมึงดวงดีด้วยกายวันนี้มึงเลยมัน โอเคสั่งเวยเอาหน่อยกายหงิดเอาหน่อยเอาหน่อยขออีกตัวเดขออีกตัวเดขออีกตัวได้ไหมล่ะแบบกายหงิดดวงพระเจ้าอ่ะลบล้างคำสาปราชาเกลือกูไม่ได้เฮ้ย มันมาอ่อยกูรัวๆเลยอีภัยแบบพี่กายคะมึงอ่อยกูทีไปแล้วน้องอย่าบอกนะว่าวันนี้กดทีเผลอ
เยี่ยมเลย
ไทยC3ทุกคน ไทยC3เปลวเพลิงเปลวเพลิงคำพูดเปลวเพลิง
ออกผจญภัยเพื่อขจัดความชั่ว
เฮ้ยซีเวต้าชิบหาย <laughs> สังเวยแทโออีกตัวไม่กดดันอ่ะเพราะว่าเราได้มาแล้วตัวหนึ่งงานแบบรู้สึกดีแล้ว
เยี่ยมเลยไร้ประโยชน์สิ้นดี
หาชีวิตระดับสูง เชียทองผมแทบไม่เสียเลยวันนี้ดวงดีจัด จูรินี่น่าจะไม่ชอบผมนะผมแบบไม่มีทรงจะเห็นหน้าเธอเลยอะ
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
แต่ต่อให้พระแม่มันโผล่มาผมก็ลุ้นนะยังไงอดี O7K มันออกยากอยู่แล้วอะใครไม่เคยเล่น Seven Knights พวกอดี O7K มันก็ตัว5ดาวแท้แสงมืดใน Summoner War แต่ถ้าเกิดไม่เคยเล่นทั้ง2เกมก็เอาเป็นว่าแม่งโคตรแรงแรงมากเติมยัดตัวละ500,000 บาทแล้วพี่ได้มา3ตัวแล้วไงคลิปเนี้ย วันนี้คือวันของกายหงิด จริงๆนะ จริงๆดิ ไม่ใช่เหรอผมไม่สน4ช่องซ้ายเลยผมสนแค่ช่องขวาล่าง ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเอส โหมึงก็ไม่เอา มวยไทยเก๊ก
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
ไม่เอาเว้ย เฮ้ย เอาไงดีวะแต่ยังไงก็ต้องเอาอ่ะ ยังไงก็ต้องเอาทุกคนยังไงก็ต้องเอาถ้าไม่ถึง C6 ได้อ่ะ โคตรลั่นมา
เยี่ยมเลย
ทุกคน พาแม่ C3 ไป เอาให้ไกลหน่อย 88% อันนี้เราจะแค่ตัวที่4
เปลวเพลิงนิรันดร์แห่งแอ
จบครับทุกคนวัตถุดิบหมดแล้วฮะ <laughs> วันนี้ดวงเราโอเคอยู่ไม่แย่ไม่แย่ปานกลางไปทางดีหน่อยแต่ผมติดลมว่ะผมไปหาวัตถุดิบต่อเผื่อแม่งได้อีกตัวแล้วมึงคนหยุดแล้วไว้กายดวงมึงโอเคแล้วนะเว้ยวันเนี้ยเอายอนฮีขึ้น6ดาวเลยครับพัฒนาการคือเราเอาตัวทองมาทดลองเดี๋ยวไม่ได้เราต้องเอาขึ้น6ดาวด้วยมันใช้แบบเอาดาวกูเหรอมันใช้การฟาร์มเนอะครับทุกคนเตรียมวัตถุดิบแป๊บครับโทปาเรามีอยู่
กระจอกชะมัด
290,000 ครับสละมาสัก 21,000 เพื่อซื้อหินระดับสูงตีบวก
แหม
โอเคครับบวก5ทุกตัวแล้วเราก็เอาไปวิวัฒนาการดูดิครับทุกคนจะทดลองทีนึงเปลืองทรัพยากรชิบหายแต่ถ้าได้ O7K มาคือ
ขอความเมตตา
ยิ่งกว่าคุ้มแต่ถ้าไม่ได้มาก็นั่นแหละครับเสียทรัพยากรฟรีไม่พอเสียตัวทองฟรีด้วยดาว โอเคครับตัวสุดท้ายครับทุกคนอันนี้คือถ้าไม่ได้คือหยุดแล้วนะทุกคนเสียดายโทปาสไปฟาร์มดีกว่าทุกคนอันนี้เอาหินธาตุโทปาสมาแลกติดลมไงแม่งมันจริงทุกคน
ขอลงทัน
แบบลุ้นมากอะ
ขอองค์เทพธิดาทรงคุ้มครอง
แต่ทองมันเหลือด้วยแหละวันนี้
มีของสวยๆ
ก่อนมาอัดคลิป
เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
คิดว่าตัวเองจะเกลือมากทองไม่พอผมเลยไปเหมาแพ็คทองมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะ
ตุ้มทองเรากลับมาลั่นเป็น137 ล้านแล้วครับเหมาแพ็คทองรอเพราะคิดว่าทองจะไม่พอแต่ว่าดวงดันดีเกินรีหาเจอรัวๆแถมได้ด้วยรอบนึง
อย่าลืมเช็ค
ขออีกรอบได้ปะล่ะรอบสองอะ
อ้าวหนูทดลองนี่
นะสังเวยยอนฮีครับแล้วตัวทองอีก4ตัวครับขอเล่นสูตรแป๊บนึงทุกคนนี่ ลองแบบนี้
เยี่ยมเลย
และปิดยอนฮีอัศวินระดับสูงตัวสุดท้ายและสังเวยเลยครับลาก่อนยอนฮี โอเคโอ้โหใจไม่ดีเลยยัดเคเปิดมามีแต่ตัวเกลือปึ๊บโอเคไม่เป็นไร มา ค่อยๆหารอบนี้มีลางสังหรณ์ว่ากูจะเกลือ ดวงรีผมพระเจ้าจัดคือบางคนรีตกตัวละ30ล้านนะนี่กู30ล้านกูรีเจอ4ตัวแต่ขอดวงในการทดลองสำเร็จด้วยได้ปะถ้าแม่ มาเหอะ กูอยากได้มึงละ ถ้ามึงมาขนาดเนี้ย
ข้าจะช่วงชิง
เฮ้ย โว้ย หัวร้อนเอาอีกโอเคทุกคนสัญญากันอีก2ครั้งถ้ามึงไม่ได้ก็พอกันหงิดโอเคนะอีก2ครั้งพอโอเคเดี๋ยวเราจะสังเวยออลลี่กับราเชลที่เราทดลองเกลือได้มามัน6ดาวพอดีไงถ้าเอาไปอัพ42เสียดายเพราะมัน6ดาวพวกอัพ42เอาพวกตัว4ดาวดีกว่าพอทดลองมามัน6ดาวเอาไปทดลองต่อผมว่าคุ้มกว่าถ้ามึงดวงดี <laughs> มาเดี๋ยวเราเอาตัวทองธรรมดาขึ้น6ดาวอีก5ตัวปึ๊บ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 โอเคลั่นเลย โอเคครับทุกคนสัก200กล่อง ยัดเพิ่ม มาที่สุดท้ายแล้วโอเคที่สุดท้าย
แหม
วู้
ตาถึงใช่
โอเค มาเชี่ยถ้าผมได้อีกตัวหนึ่งแบบ
ผลแพ้ชนะออก
กูจะดีใจมากแชทบวก5ให้หมดไอ้พวกหนูทดลองของข้าไป เรียบร้อยไล่ให้หมดฟับ ไอ้พวกหนูทดลองขึ้น6ดาวซะ
ผลแพ้ชนะออก
เราดูแลหนูทดลองดีอย่างนี้หนูทดลองต้องตอบแทนให้พี่หน่อยแล้วแหละมา O7K ขออีกตัวเดียวจบเลยปึ๊บ20กล่องเว้ย โอเคครบแล้วทุกคนวัตถุดิบของเรา มา
วันนี้
การทดลองอีก2 ครั้งสุดท้าย
ขอองค์เทพธิดาทรงคุ้มครอง
พอ2ที่สุดท้ายนะไม่ไปต่อแล้วทุกคน
เยี่ยมเลย
โอเคดวงในการรีเราเทพครับทุกคนแต่จะเปิดเจอไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ไร้ประโยชน์สิ้นดี ไร้ประโยชน์สิ้นดี
มาหน่อยน้อง ดวงในการรีผมแม่งเวอร์จัดแต่จะได้ไหมอ่ะ มันอีกเรื่องหนึ่ง
เยี่ยมเลย
อีกตัวเดียวขอร้อง ทุกคนขอร้อง เปลวเพลิงเปลวเพลิง
ค้อนของฉันทำลาย
คอนไง เฮ้ยนี่เราต้องเอาลาเชลไปย่อยครับผมเป็นเปลวเพลิงเหมือนกันเป็นฟงเป็นไฟ เชี่ยที่สุดท้ายแล้วว่ะแชท
เยี่ยมเลย
กายหงิด ที่สุดท้าย ที่สุดท้าย ขอร้อง เฮ้ยกดแม่งเลยแชท
เยี่ยมเลย
มา ดวงรีทอมดีมากแต่กูขอดวงไอ้เนี่ยดีด้วยได้ไหมดวงทดลองเนี่ยเฮ้ย
ถ้าเจองานยาก
โอ้โหไอ้เคียโคเฉยเรียบร้อยครับแชทจบสิ้น อีกตัวแชทผมก็อยากจะหยุดแล้วนะแต่ว่ามันได้โคมาไงโคมัน42เก็บไว้มันก็ขาดใจถูกป่ะอีกตัวทุกคนอีกตัว สุ่มเลยครับตอนนี้ตัวทองธรรมดาผมไม่พอแล้วครับสุ่มเลย
ยินดีต้อนรับจ้า ขอให้ฝันเป็นจริง
กายเอ้ยมึงไม่หยุดวะน้องไอ้เหี้ยเท้าเพชรแดงครับกดเลยสุ่มกาชาเพื่อหาตัวมาย่อย <laughs> เพื่อหาตัวทองมาย่อยแชทบ้าจัด
เหล่าทหารจง
โอ้โหไอรีนสวยสวยสวย หลุดเลทแต่ดี โอเคเมลคีทุกคนสวยสวยเฮ้ยดวงดีว่ะไอรีนหลุดเลทรัวๆดวงดีมากเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งดวงดีอันนี้สิดูดวงตู้ห้องทดลองกูมาแล้ว เฮ้ย
เธอน่ะ
โอเค
ชื่อของฉัน
โอเค ตัวทองพร้อมย่อยให้ถึงการันตีเดี๋ยวพอละ ปึ๊บ
ข้าจะช่วย
อีก3 10 กล่องครับโอฟ้า250,000โอเคครับทุกคน
ทุกคนต้อง
รอบสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงอันนี้สุดท้ายจริง
เสียงรบกวนหายไป
แต่ถ้าสมมุติได้ตัวที่เรา42อยู่แล้วมาอีกเดี๋ยวเราไปกันต่อ <laughs> อยู่ที่เกมจะให้กูหยุดหรือไปต่อมาที่สุดท้ายลาก่อนโคไปครับ
นี่
นิดพร้อมลั่น
เยี่ยมเลย
เรายังไม่เห็นจูริโผล่มาเลยนะทุกคน
ฮะ
แบบจูริน่าจะไม่ชอบผมนะเนี่ยแต่ผมอยากได้เธอแค่ตัวเดียวอะ
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
มีลางสังหารว่ารอบนี้จะของจริงแล้วที่กูจะโดนทองเยอะ เชี่ยมาแล้วรอบนี้โดนไป10 กว่าล้านที่สุดท้ายทุกคนไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ขอ
อดีตไม่อาจลบ
โอเคเรียบร้อยครับคาม่าเป็ดพอก่อนจะบานปลายเลิก แต่วันนี้อัพนางโรซี่ก่อนโรซี่เรา C2 ครับทำให้เธอเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทำให้อัปเกรด skill ของเธอพรแห่งผู้ล่วงลับพอ C2 เนี่ยทำให้เพิ่มอัตราปรับใช้ผลเป็น 26% ทำให้ทีม death เราตึงขึ้นครับผมโอกาสติด death มากขึ้น 26% ยินดีด้วยครับ
ข้าจะทำตามเจตจำนงของ
O7K โรซี่เรา C2 นะครับต่อไปครับไพรในที่สุดเธอก็ C2 นะครับ C1 เพิ่มโจมตีทั้งหมด 12% ครับผม
ทุกสรรพสิ่งจะคุกเข่าลง
ดี
ภายใต้ธงแห่งเปลวเพลิง
แต่ไม่ขนาดนั้นแต่อันนี้แหละ C2 เพิ่มโจมตี 6% และอัปเกรด skill ครับทีเด็ดดีใจจัดได้มาทำให้ O7K ไพรของเราสำเร็จโทษศัตรูที่เลือดเหลือ 30% ทันทีซึ่งมันดีมากนะทุกคนก่อนอัพมัน 24% เพิ่มขึ้นมา 6% คือเยอะมากศัตรูที่เลือด 30% ลงมาโดนไพรปุ๊บ คือแตกอธิบายให้เข้าใจง่ายๆของวัยรุ่น ROV มันคือ execute ครับทุกคนบึ้มเลือดต่ำ 30% แตกเลยเฟี้ยวจัดและเราทะยานขึ้น C2 แล้วครับ
ด้วยเกียรติของแอคเนีย
ด้วยเกียรติของแอคเนียไพ C2 แล้วโอเคแล้วนะทุกคน ID เราอ่ะ 3-4 รอบท้ายมันติดลมไปหน่อยวะ แล้วรู้สึกขาดใจนิดนึงแต่พอเราทดลองมาบานปลายอย่างนั้นก็เท่ากับว่าดวงเราวันนี้ก็ถือว่าดีนิดนึงแม้จะบานปลายไปหน่อยก็ถือว่าดีเลยโอเค happy เพราะถ้าผมได้แค่2ตัวตอนนี้หน้าผมน่าจะแบบ
ขอองค์เทพธิดาทรงคุ้มครอง
อันนี้ถือว่าโอเคครับได้ไพ C2 มากับโรซี่ C2 อยากได้จูลี่อีกตัวเดี๋ยวพาไปอัปเดต
ชั่วนิรันดร์
PVP 5 ทีมกันครับนี่ win rate 5 ทีมเราตอนนี้นะก็ถือว่าชื่นใจจากการที่เราเติมไปเยอะมากทุกคนทีม 1 ทีมกายภาพล้วน win rate เรา 100% ขนาดไพ่เรา C0 นะยัง 100% ตอนนี้ไพ่เรา C2 น่าจะไร้พ่ายครับกับทีม 1 เราเป็นทีมกายภาพที่นำทีมโดยพรายกับแทโอ C12 ทีม 2 เป็นทีมแปดสถานะครับผมทีมโควิดเป็นทีมสถานะกึ่งถึกกึ่งเวทครับผมอันนี้ก็ win rate 100% ไม่โดนตีแตกเลยทีม 3 win rate ตกและเหลือ 90% เป็นทีมเวทล้วนครับซึ่งทีมเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนเอมิเลียเป็นจูริเนี่ย win rate น่าจะดีกว่านี้อาจจะแบบ 95% เราไม่มีเลยต้องใช้เอมิเลียแทนนะครับผมพอเรามาเล่นจริงๆอ่ะทำให้เรารู้เลยเว้ยว่าอดีต O7K อ่ะ C0 โคตรเก่งเก่งมากเนี่ยก่อนหน้านี้ไพ่เรา C0 พระแม่ C1 คือผมก็เอามาใช้งานทั้งที่ตัวผมเฉลี่ย C6 ถึง C12 หมดผมเลยขอ confirm เลยว่า O7K แม่งได้ใช้งานแม่งเก่งแม้ว่าแม่งจะแค่ C0 เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีดราม่าว่าแบบ O7K ตัวกระจอกสุดท้าย C6 กินไม่ครับ C0 แม่งได้ลั่นเลย O7K confirm นะผู้ใช้งานจริงที่มีตัวละคร C6 กับ C12 เต็มบ้านทีม 4 เป็นทีมเดทครับ win rate อยู่ที่ 80% แต่วันนี้เราได้พาแม่ C2 มาแล้วคิดว่าทีมเดทของเรา win rate จะดีขึ้น 80% บวกๆต่อจากนี้และทีม 5 ครับทีมสุดท้ายทีมถึกครับอันนี้ win rate เรา 90% หนามากหนาหน้าด้านสุดๆประมาณนี้ครับเท่ากับว่าใน100 ครั้งที่ต่อสู้เนี่ยเราชนะไป 92 แพ้ 8 ครับผม win rate อยู่ที่ 92% เดี๋ยวพาไปดูย้อนสักแมตช์นี่ทีม 1 เราแบบ ไรพ่ายอ่ะ เอาเป็นทีมที่เรา win rate น้อยสุดละกันทีมเดทคนเล่นน้อยมันยังไม่ค่อย meta ตอนนี้ทุกคนตอนนี้มัน meta ทีมถึกทีมกายภาพแล้วก็ทีมเวทสามเหลี่ยมเนี้ยมันแก้ทางกันแบบสามเหลี่ยมมีทีมเดทอินดี้หน่อย win rate กูเลยต่ำสุดใน 80% เฮ้ยโอป้าดัชเช่อ่ะดูแมตช์โอป้าแล้วกันทุกคนมา let's go มา
จงตายอย่างสมเกียรติ
จงตายอย่างสมเกียรติไปด้วยโลกสมดูทางฝั่งของพี่ทัชชี่ครับผม buff เข้าให้1ทีแล้วก็ตีบดามาอีก1ครั้ง2ครั้งแล้วส่งไปดูข้อมูลไปแล้วผมแล้ว turn buff ผมเพิ่ม cooldown skill ไปปึ๊บเข้าให้เป็นยังไงล่ะ cooldown skill เขารันมายาวๆครับผม15 วินาทีถอยหลังช่วงนี้ก็ตีบดามายาวๆครับผมเจอ debuff ของเราไปแล้วเสร็จก็ตีความมือครับผมเดทครับผมแปะเดทไปครับผมติดเดทไป2ตัวครับตัวบนกับตัวหลังครับผมเดทเนี่ยอารมณ์เหมือนเดทโน้ตเลยนะจะตายภายใน2 turn และถ้าเกิดโดน skill เดทซ้ำอีกทีนึงคือตายแบบนี้ครับ
ไปพร้อมกับข้า
ตายเลย ฟังดูเหมือนโกงนะเดทเนี่ยแต่ว่าพลัง buff มันก็หายมันแก้ง่ายครับทุกคนตอนนี้เขาติดเดทอยู่2ตัวครับผมจากทีมเดทของเราก็คือ2ตัวกลางครับผมเวรักษาฮิวไปครับทีมเราอึดมากครับทีมเดทของเราแต่ตอนนี้จะเก่งกว่าเดิมเพราะไพ่เรา C2 แล้วบุกผาสะบั้นมาครับผมฟันเขาให้ครับผมตัดพระจันทร์เสี้ยวเข้าทีมของกายหงิดไปแต่ว่าไม่ตายครับผมอีกฝั่งติดเดทตัวหนึ่งครับย้ำอีกทีนึงก็จะหล่นแล้วนะครับผมโลนรกมาครับผมยืนยาวๆครับผมตอนนี้ฝั่งพิทาชีไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่แล้วมัจจุราชมาแล้วผมมัจจุราชเราฟาดฟันมาก็ยังยืนอยู่ครับผมทีมของเราแล้วต่อยมาให้หนึ่งทีเบเกอร์โบไปต่อครับผมช็อตไป1ครั้งแล้วตีมดาไปอีก1ทีแล้วใช้ดาบผัดกระทะมาครับเบิ้มให้ไม่ตายครับผมตีมดาไปอีก2ครั้งตีมดาไป1ทีหล่นไป1เหลือแค่3ตัวฝั่งพี่ดัชชี่และจานโจโจนรกครับผมฟาดมาก็ให้เรียบร้อยครับผมแตกครับผมตัวเป็นเดย์ตอนนี้เหลือแค่2ตัวเท่านั้นจะเป็น2 5 5 2 2 2น่าจะเป็น5 2ครับผมเรากับพี่ดัชชี่ขออนุญาตนวดนวดยาวๆนวดยาวๆนวดยาวๆมาเด้วู้
ปีกแห่งความ
ลูกราชความมืดซัดเขาให้ บัมเรียบร้อยหล่นชนะ
เปลวเพลิง
ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ทีมเราเติบโตเยอะมากใคร C2 พาแม่ C2 เราจะไปได้ไกลกว่านี้เราจะไกลอย่างก้าวกระโดดถ้าเราดวงดีได้แหวนดีๆสักครั้งสักวงก็ยังดีแม่งมีแต่แหวนขยะ feel ตอนเล่นมาพันแมนครับ speed เราช้าเพราะดวงของเราไม่ดีแต่วันนี้ไพ่ก็ทำผมได้ยิ้มได้ครับฝากกดไลค์กำลังใจด้วยครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ bye